นาฬิกาปลุกเรือนนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับ รู้สึกว่าจะพูดได้หลายภาษาซะเหลือเกิน ภาษาอังกฤษก็ได้ ภาษาไทยก็ดี แถมยังพูดเสียงดังฟังชัด เห็นล่าสุดก็คืออยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับ อยากจะซื้อมาไว้ที่บ้านสักหนึ่งเรือนน่าจะตื่นเช้าทุกวันเลยจริงๆ
แทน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  Good morning ประเทศไทยรวมแล้วเนื้อ ตัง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 
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี FC สาวน้อยและก็ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับต้องใช้คำว่าบรรยากาศหลังเต้ยลาที่จังหวัดชุมแพที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทุกคนก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คึกคักเช่นเคยคึกคักเช่นเดิมนั่นแหละครับเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็อยู่เต้ยลาด้วยก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศเต้ยลาในส่วนของคลิปต่างๆเนาะหลังจากนี้ที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยไม่ค่อยได้เต้ยลาเพราะว่ามีงานที่จะต้องไปทำอีกมากมายเลยแต่ว่าล่าสุดนี่แหละครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เริ่มที่จะมาเต้ยลากับพ่อแม่ที่อยู่ในวงแล้วอะไรเงี้ยก็จะได้เห็นบรรยากาศมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับแล้วก็วันนี้เป็นวันหวยออกเนาะก็ขอให้พ่อแม่ FC เนี่ยมีโชคมีลาภมีหมานกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกับกบกบ6895ขอให้โชคดีนะครับสำหรับป้ายขาวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแต่ก็อย่าลืมป้ายแดงนะครับ1นะ1062ใช่ไหม อยู่วนอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าก็เพื่อเป็นแนวทางในการที่จะนำไปสู่ความปังความรวยเนาะทุกคนแล้วก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะออกจริงๆหรือเปล่าแต่ถ้าออกก็มีโชคมีลาภกับน้องก็แสดงความยินดีล่วงหน้ากันแล้วกันเพราะว่านั้นอัดคลิปณเวลานี้ประมาณบ่าย 2ทุกคนแล้วก็หวยกำลังจะออกแล้วประมาณ4 โมงเย็นก็ใครที่ถูกไม่ถูกยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับใครดูคลิปนี้อะไรประมาณนี้แต่ว่าประเด็นที่น้องอยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือนาฬิกาปลุกสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับทุกคนประเด็นนี้น่ารักมากๆเลยเรื่องมีอยู่ว่าหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเต้ยลาเสร็จแล้วเนาะก็ได้มีการนี่แหละครับลงมาด้านหลังเวทีแล้วก็หลายๆคนก็เก็บของกันแต่ว่าพ่อนนท์เนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปทุกคนพ่อนนท์หลับอยู่ในเต็นท์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินเข้าไปแล้วก็ไปเป็นเสียงนาฬิกาปลุกกับติ๊กตอกติ๊กตอกอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึง Good Morning แล้วก็ร้องเพลงชาติด้วยทุกคนนาฬิกาปลุกเรือนนี้น่าจะ Make in Thailand แล้วล่ะครับเพราะว่าร้องเพลงชาติได้ก็ถือว่าเป็นภาพความน่ารักที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสร้างคอนเทนต์ให้กับพ่อแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะในช่วงเช้าเนี่ยเอาจริงๆวันเนี้ยก็คือเป็น1วันที่จะต้องพักวงเนาะเพราะว่าไม่มีงานแล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงก็จะขนเวทีกันไปตั้งที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อที่จะซ้อมใหญ่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็เดินทางกลับจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเอาของที่พ่อแม่ FC ให้ไว้เยอะๆมากๆเนี่ยเอาไปลงที่บ้านก่อนแล้วก็น่าจะช่วงเย็นน่าจะขับรถขึ้นมาที่จังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อที่จะซ้อมใหญ่ในวันเปิดฤดูกาลครั้งที่2ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงในจังหวัด ร้อยเอ็ดใช่ไหม จังหวัดร้อยเอ็ด 17 ตุลาคม 2568 นั่นเองครับกับบัตรกลุ่มปิดใครที่ไปไม่ได้บัตรกลุ่มปิด139 บาททักไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงนอนก็เช่นกันจะทักไปเพราะว่าจะไปดูโชว์ใหม่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไปดูโชว์ใหม่ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็จะไปดูโชว์ใหม่ที่บอสโจยมนินทร์ได้มีการขายงานไว้ว่ามันจะอลังการมากยิ่งขึ้นจะมากแค่ไหนก็ต้องติดตามครับสำหรับการเปิดโชว์ใหม่แล้วก็พอเปิดโชว์ใหม่เสร็จปุ๊บก็ทำการแสดงอยู่ที่ภาคอีสานสักระยะหนึ่งแล้วก็24 25 26เนี่ยลงมาทัวร์ที่กทมปริมณฑลทุกคนก็ต้องรอติดตามกันสำหรับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่อยู่ทางฝั่งกรุงเทพและปริมณฑลเนาะแต่ว่านี่แหละ มันเป็นความน่ารักที่ เป็นความธรรมชาติจริงๆนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเอาจริงๆแล้วก็คือตามภาษาน้องนั่นแหละไม่ได้ดัดแปลงหรือว่าไม่ได้ fake news ขึ้นมาว่าจะต้องมีคอนเทนต์แบบนี้ให้พ่อแม่ FC นะอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นแบบการใช้ชีวิตธรรมชาติของน้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซุกซนตามภาษาเด็กอายุ19ปีเด็กไหม <laughs> ในมุมมองของพ่อแม่ FC เนี่ยก็คิดว่าเด็กอยู่วันยังค่ำนั่นแหละครับสำหรับความเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเพราะว่าน้องก็เติบโตมาด้วยกันสำหรับ FC แฟนคลับหลายๆคนที่ยังคงอยู่และยังคงรักและติดตามเนาะ3ปีที่ผ่านมาก็จะได้เห็นความคืบหน้าในส่วนของการพัฒนาของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละก็จะมีเอาจริงๆน้องเป็นคนที่มีวุฒิภาวะผู้นำสูงมากๆเลยนะแต่ว่าก็ทีเล่นทีจริงรวมไปถึงนี่แหละครับเป็นคอนเทนต์ความน่ารักความน่าเอ็นดูในมุมมองของเด็กน้อยคนหนึ่งตาดำๆนั่นแหละทุกคนมันทำให้แบบ เราดูอยู่ทุกวันนะเราไม่รู้การเปลี่ยนแปลงของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นยังไงหรอกเพราะว่าแกก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ ส่วนใครที่แวะไปแวะมาหรือว่าห่างหายไปนานแล้วกลับมาดูก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงก็ได้นะแต่ว่านอกนั้นรู้สึกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังคงเป็นเด็กที่น่ารักเหมือนเดิมแล้วก็มีพัฒนาการที่เก่งมากยิ่งขึ้นในส่วนของการร้องการรำเนาะแล้วก็การร่วมโชว์กับพี่ๆแดนเซอร์ก็ถือว่าทำได้ดีอะไรประมาณนี้พอเราดูทุกวันจริงๆทุกคนเราก็ไม่รู้หรอกว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเปลี่ยนไปมากแค่ไหนแต่ที่แน่ๆยังไร้ดราม่ายังคงใสสะอาดสำหรับวงการหมอลำสำหรับสายงานของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะก็เรียกได้ว่าคอนเทนต์ต่างๆที่ออกมาก็ดูเป็นธรรมชาติทุกคนแต่ว่าเอาจริงๆนะ นนอยากจะซื้อจริงๆนะนาฬิกาเรือนนี้ <laughs> แต่ซื้อไม่ได้หรอกถ้าเปรียบเทียบเป็นคนน่ะซื้อไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดว่าเป็นนาฬิกาที่ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขายอะไรประมาณนี้แล้วก็ตั้งเสียงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไว้ก็น่าจะฮาน่าดูเลยทุกคนตื่นเช้ามาแบบ พ่อพ่อแม่ FC ตื่นได้แล้วไปทำงานอะไรประมาณนี้เนาะก็น่าจะน่ารักกันน่าดูแต่ว่าก็อย่างที่เห็นนั่นแหละครับด้วยความเป็นเด็กน้อยอยู่เอาจริงๆแล้ว19ปีก็กำลังจะเข้าสู่วัยสาวทุกคนแต่ว่าการเติบโตหรือว่าการใช้ชีวิตของคนเราไม่เท่ากันบางคนจะบอกว่าโอ้โห19ปีฉันผ่านโลกผ่านหนาวมามากแล้วบางคน19ปียังเขียนยังอ่านยังอะไรไม่เป็นเลยเพราะว่ายังอยู่ในกะลาอะไรประมาณนี้แต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็พัฒนาการมาอย่างต่อเนื่องอย่างที่พ่อพ่อแม่ FC ได้เห็นนั่นแหละครับอะไรที่ผิดถูกก็เรียนรู้กันไปโซเชียลจะสอนให้คนเข้มแข็งขึ้นรวมไปถึง ในวงการหมอลำเองรวมไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เองที่อยู่รายล้อมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะสอนให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นคนที่ มีวุฒิภาวะผู้นำสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าน้องนะมีอยู่แล้วแหละจริงๆก็ให้เห็นหลายหลายสิ่งหลายๆอย่างที่พ่อพ่อแม่ FC เห็นผ่านตามาไม่ว่าจะเป็น support ในวง support นอกวง support ทางมูลนิธิทางศูนย์ทาง ประชาชนหรือว่าพี่น้องคนไทยด้วยกันนี่แหละครับก็ผ่านจากอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเข้าไปก็เยอะก็ได้จากมาลัย FC แฟนคลับที่มอบให้แล้วก็เอาไปนำไปทำบุญนำไปกระจายต่อนั่นแหละครับก็เป็นความน่ารักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากเลย อยากจะหยิบยกเรื่องราวความน่ารักระหว่างที่วันนี้เนาะไม่มีการแสดงแต่ก็คงมีบรรยากาศในการซ้อมใหญ่แหละกับสำหรับวันที่จะเปิดวง 17 ตุลาคมนี้ วันนี้น่าจะไปตั้งเวทีกันที่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็จะต้องอาจจะมีแมวร่าหรือไม่แบบว่าถ่ายคอนเทนต์เล่นๆกันอะไรอย่างเงี้ย feel แบบว่าเรียกคนเข้ากลุ่มอะไรอย่างเงี้ยก็สนับสนุนกันทุกคน139 บาทดูแค่โชว์อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็คุ้มแล้วแล้วก็เวทีแสงสีเสียงเนี่ยอลังการอยู่แล้วสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็ฟังผลงานเพลงเพราะๆจากพี่ๆศิลปินหลายๆคนที่นำมาสร้างสรรค์ผลงานให้กับพ่อๆแม่ FC ได้รับชมรับฟังกันตลอดฤดูกาลแล้วก็ต้องติดตามกันไปแหละทุกคนเอาจริงๆประเด็นดราม่าก็มาแล้วก็ผ่านไปแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือศิลปิน FC แฟนคลับกับศิลปินที่ยังคงติดตามแล้วก็ยังคงรักใคร่กลมเกลียวกันนี่แหละครับไม่ว่าใครจะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยอยากให้ทุกคนเนี่ยมีสติในการเสพโซเชียลมีสติในการเสพ เรื่องราวต่างๆเนาะเอาจริงๆบางคนบอกยกปัญหาปลายเหตุมาตีความว่าคนนั้นผิดคนนี้ถูกอยากให้มองปัญหาที่ต้นเหตุแล้วจะเห็นอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ ถูกต้องและควรปฏิบัติมากยิ่งขึ้นแค่นั้นเองครับนนอยากจะย้ำกันแบบนี้สำหรับ FC แฟนคลับที่ยังคงอยู่และยังคงรักสาวน้อยยังคงรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะแต่ส่วนใครที่จ้องจะคอมเมนต์ทำลายคอมเมนต์แบบในทางที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากนี่แหละเตือนกันแล้วก็คือนำมาเล่าสู่กันฟังนั่นแหละครับอยากให้คิดวิเคราะห์แยกแยะเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยปัญหาไม่ได้เกิดอยู่ที่ปลายเหตุแล้วเอามาตั้งศาลเตี้ยแล้วตัดสินใครต่อใครเนาะปัญหามันเกิดอยู่ที่ต้นเหตุแล้วก็ต้องไล่เรียงกันก่อนว่าเป็นยังไงอะไรดราม่าทำไมต้องเป็นดราม่าทำไมต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เราเห็นเรามองโลกได้กว้างมากขึ้นแค่นั้นเองครับแน่นอนครับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหยิบยกประเด็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าสู่กันฟังกันอีกแล้วและหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยหรือว่าช่องพี่ฮักนักข่าวนี่แหละครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็จะหยิบยกเรื่องราวเหล่านี้มาเล่าสู่กันฟังในสไตล์พี่ฮักนักข่าวสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ